And yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it.
พร้อม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พร้อม
สวัสดีค่ะ
มาเร็ว
เราจะพาไปหาเพื่อนแล้ว
วันนี้ให้รางวัลกับปิดเทอมใช่ไหมครับ พร้อมพอใจจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวอะไรไปตามไปลูกไปซื้อบัตร ไป พาไปหน่อยครับ พี่จะพร้อมพาไปซื้อบัตรครับเนี่ยสองแสบจะมาฮาร์เบอร์แลนด์ที่เดอะมอลล์งามวงศ์วานนะครับโอ้โหวิ่งเลย ก่อนอื่นเราก็ต้องซื้อบัตรก่อนนะครับ ไปครับ นี่ดีพร้อมกำลังวัดส่วนสูงนะครับ เช็คส่วนสูงเท่าไหร่ยืนตรงๆครับ ร้อยเท่าไหร่นี่ 110เอามาใจ 90
พอใจ 93พอใจเอาหัวให้ติดหน่อย
นี่เราก็มาซื้อบัตรกันนะครับ นี่มาซื้อบัตรกันครับ นี่เราได้ไว้แล้วพี่พร้อม โทษครับ โอเคของหนูสีนี่พี่เดียวพร้อมมาเจองู งูใหญ่เลยนี่ งูใหญ่งูใหญ่งูใหญ่ พร้อมไหมใส่มาเร็ว ส่งตัวมาส่งตัวมา ส่งตัวมา เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เอ้ย ไอ้ ตีงูตีงูแล้ว ไอ้ ไปพอใจเบ้าเบ้าเร็ว ไปขึ้นไป เร็วเลยครับ ระวังนะระวังนะ ไป จะไปไหนอะ ไปเร็วๆ เขาไปโยนบอลเร็วๆ ไปไป ไป หน่อย ไปเร็ว
ไปด้วย
เฮ้ย ขึ้นไปขึ้นไปครับ ไป ไป นี่ ไปไปเออ เฮ้ยไปอีกแล้ว ว้าว
เฮ้ยหนูแรง
นี่สองแสบมาแล้ว โอเค
ออกมาเร็วหลบป๊าป๊าเร็ว ลากมาเร็วลากมาเร็ว
สู้ดูพร้อมไม่ได้วะ เฮ้ย เขามงกตเขามงกต เฮ้ย ไป เฮ้ย สนุกเลยเฮ้ย
ตรงนี้สีขาว
ไอ้ เอ้ยครับเฮ้ยเฮ้ย นั่งยิ้มฮะ เป็นลูกบอลใหญ่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสีอะไรเนี่ย เนาะ ไป เอ้ย สามสาวสามสาว ระวังนะ ไปเลย พี่ที่พร้อมมังหัวใจไปเลยครับเร็วเร็วเร็ว โอ้ ไปเร็ว ระวังด้วยครับระวังด้วยนะ ไปเร็ว ไปเข้าไปเข้าไปครับ นี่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 ไปตรงนี้ไปเร็วตรงนี้ จะได้แข่งกันไงตรงนี้ครับมา ไปไปไปอ่านช้าๆบางคน เอ้ยเอ้ย โอ้ เอาแม่ปุ๋ยมา ชึงอ่ะ เอ้ยช้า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  เร็วมากไม่กลัวเลย เร็วเร็วเร็วผู้พิชิตด่านสไลเดอร์เร็วเร็วครับเร็ว ลงไปครับลงไป ลงไปหลบพี่เขาหน่อยไป เร็ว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  พอใจเร็ว เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วเข้าไปเข้าไปเข้าไป ไปไปไปเร็วเร็ว ระวังนะ ไปเร็วไปเร็ว แอบเพิ่ง เอาไป เอ้ยเอ้ย แล้วเธอจะไปไหนอีกเธอ เฮ้ย ไม่ใช่ โอ้ปีนเหรอไปปีนขึ้นไป
ไป
โอ้โห พี่พอใจเขาปีนดูสิครับ
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้โห ปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปเลย โอ้โห ไป ไป เขาไปได้ไหม ฮะ เอ๊ะมา เย้ ระวังเอาระวังเอา เฮ้ยเย้ ไปเอาส้มบ้างไหม
เอ้า
มาเลยครับ พร้อม เย้ โอ้ยระวัง ออกมาลูกออกมา เยี่ยมเฮ้ยเต้นอนมาเลยคนนี้ เย้ ไป โอ้ย
ฟ้าลงที่หลังได้บอก อยากเล่นอีกอ่ะ
ลากลงไปลูกลากลงไปหลบน้อง ว้าวลากมาค่ะลากมาค่ะ
ไป ไปพี่พร้อมไหมครับ ไป เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาเร็วเร็วเร็วกระโดดกระโดด
เกมไหน ไม่เอาทีละคนไม่งั้นมันตีไอ้นี่กันมันชนกันเอาดึงโอเค
เออ
เกมนี้นะ โอเค เอาประสาทไหม
เฮ้ยเฮ้ยอยู่สะพานแล้ว
เอากระโดดกระโดดให้โดนน็อกให้โดน
เดิน ชนเป็ดชนเป็ดแล้วครับ เออปล่อยพลัง
เฮ้ยกระโดดชนกระถางเลยนี่ นี่กลับหัวแล้วพี่พร้อมกลับหัวแล้ว
เฮ้ยทำไมมันตีข้างๆงั้น เฮ้ย รอคิวครับต่อคิวต่อคิวรอคิวก่อนครับไม่ได้ไม่ได้
ได้ค่ะ คนนะลูกนะ
ทีละคนทีละคนนะครับ
กระโดดอีก
โดดแรงๆ
กระโดดอีก กระโดดอีกทางนู้น
โดดโดดโดดเออ
ไป อยู่ตรงกลางไปอยู่ตรงกลางพอจะไปยืนตรงกลางไปยืนตรงกลาง
เอาโดด โดดเลย
เออวะ
อุ้ย
โชว์ ไปบิน บินเยี่ยม เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก เฮ้ย เขาให้ปีนลงด้วย
ได้ปีลูก
ไป โอ้โหปีนเร็วมากฮะมารอบนี้ พี่ดีพร้อมน้องพอใจปีนกระตาข่ายอย่างเร็วเลย เย้ โอ้โหยิง เฮ้ยไม่ให้ยิงเลยยิงโดนแม่ปุ๋ยยิงโดน โอ้โหโดนเป้า เอาพอใจสิพอใจยิงสิ เอาให้มันโดนนะลูกยิงเฮ้ย
หนูยิงนะอย่าไปเก่ง
ไปเลยพี่พอใจ
ทำไมแม่รู้สึกเสียวขา
พี่ดีพร้อมน้องพอใจเร็ว ไปเลยครับ
แม่รู้สึกเสียว ไป
แก่แล้วไง ไประวังนะครับ ระวังระวังระวัง ไปลูกไปค่อยๆนะ โอ้ยพี่ดีพร้อมเร็ว มันโดดนี้ดิมันโดดจำบอลดิ ไปลบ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  ไป มาแล้ว พอใจมาไปนี่ตามลูกศรครับ พี่ดีพร้อมมาแล้ว ไปพอใจตามไป มาเลยมาเลยมาเลยไถมา เอ๊
เปลี่ยนคันใหม่ได้ไหม
ได้ค่ะ
ตอนนี้ไหมพูดน่ารักอ่ะ
ไปปั่นกับพี่ไป แซงแล้วพี่ดีพร้อมแซงแล้ว เอ๊ ระวัง น้องพอใจมาแล้วเยี่ยมมาก ปั่นมาครับปั่นมา ถีบมาแล้ว เอ้ยขอปั่นงั้นนะ ไป เยี่ยม ไป
นี่มาใส่นั่งนี้
ไป จับแน่นๆนะ เฮ้ยปุ๋ยระวังนะปุ๋ยอุ้ยนั่นโอ้ยมันสูง นั่นเห็นไหม เอ๊ วู้ วู้ฮู้ กู
จับที่มันไม่เจ็บมือมันพร้อมกัน
เร็ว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  พี่ดีพร้อม15 23แล้วพี่ดีพร้อม23แล้วแม่ปุ๋ยไปตีช่วยไป ยังไม่ได้สักลูกเลยแม่ปุ๋ย โอ้52-0ไปเร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็ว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 พี่มาแล้วเร็ว เป็นอะไรลูก เป็นหมาเหรอหรือเป็นรถไฟ พอใจต่ออะไร เฮ้ยอันนี้ต่ออะไรครับนี่ ฮะ ต่ออะไรนะครับ กระต่ายอะไรของเธอ อ๋อต้นไม้ต้นไม้โอเค ต่อต้นไม้นะครับทุกคนนี่ โอ้อยากกินขนมจังเลย ทำให้ด้วยนะครับ อันนี้ขายอะไรครับฮะ ทำพิซซ่า
อันนี้
เอาพิซซ่าถาดหนึ่งครับ
อันนี้ขาย
อันนี้ขายโดนัท เหรอ
ไม่ขายไอติมขนมเค้ก
ไอติมเหรอ
ขายไอติมขนมเค้กและ
โอเค
เค้ก
ใส่ชุดทำอาหารด้วยไหมคะ
มีอันนี้ด้วยค่ะ เค้กดู มีอันนี้ด้วย
ใส่ชุดค่ะ พอ
แม่ค้าครับเอาพิซซ่าถาดหนึ่งได้ไหมครับ พิซซ่าถาดหนึ่งนะ อะไรนะครับ ไปโอ้โหครับ อันนี้ขอช็อกโกแลตชิ้นหนึ่งค่ะ แม่ค้าครับขอเบเกอรี่หน่อยค่ะ โอ้โหน่ากินมากเลยครับ ชิ้นละกี่บาทนะ ชิ้นละเท่าไหร่คะเอามาซื้อที่
20 บาท
20 บาทเหรอคะเอา2 ชิ้นเลยค่ะ
สองชิ้นใช่ไหม
ค่ะ
ลองเล่นเกม
เอาใส่เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทำไมเขาลอยได้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไม่อยากกิน ทำแบบนี้จะอยู่จะนอน
เร็วเร็วเร็วเอาใส่อีกก่อนครับ แม่ปุ๋ยมาใส่ช่วยลูกหน่อยเร็ว
เดี๋ยวจะดู
ไอ้หมอมาใส่ช่วยที่เดียว
นะเดี๋ยวเขาจะหล่นลงมาใส่ท้องแล้วนะ เดี๋ยวเขาจะเปิดแล้วนะรอนะรอนะ
นอนรอแล้วนอนรอแล้ว
รอเลยนะ เขาเต็มปุ๊บแล้วเขาจะเปิดแล้วนะ
เดี๋ยวเราไป
อ้าวเตรียม
เอาว่าจะใส่ช่วยแม่เลยเร็ว
มาได้เร็ว มาทำไม
ทำไมมันไม่ใส่เลยอ่ะ
ใส่อีกเร็วใส่อีกเร็ว แม่ปุ๋ยไม่นั่งลงตรงนั้นแล้วก็หยิบใส่ก็ง่ายไม่ง่ายกว่าเหรอ
ไม่ได้
เออ ไปก้มทำไม
เอากดปุ่ม
เอาใครปิด
ไม่ใส่ไปใส่ที่ลำโพงจะมีเสียงดังลูกอันนี้กด
นี่ดู
เสียงอะไรเอาออก
มันพังแล้วมั้ง
มีอยู่ตะกี้ยังดังอยู่เลย
มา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 
โอ้โหดูกับ โอ้โห นี่กำลังเตรียมตัวนะครับพี่ดีพร้อมกับน้องพอใจเฮ้ยน้องพอใจมาแล้วเย้
อยากเล่นอีกอ่ะ
ไปจะลากขึ้นไป เจอกันคลิปหน้านะคะ
เจอกันคลิปหน้าไหน คลิปหน้าหนูขึ้นตอน
จะไปที่ไหนกัน
หยุดใช่คลิปหน้าหนูขึ้นตอนหนึ่งหนูจะมาเล่นอันนี้ให้ดูเลย
โอเค ติดไว้นะ ไปล้างมือก่อนค่ะ
<laughs> ออกมาแล้วหลบป๊าป๊าแล้ว ลากมาเร็วลากมาเร็ว